โย่ วันนี้ผมกับเพื่อนจะพาย้อนไปสำรวจโลกในความทรงจำของเราเมื่อ 5 ปีก่อน ตอนนั้นทุกคนคงจำได้เป็นยุคโควิดที่เรานั่งเรียนออนไลน์กันใช่ไหม แต่เพื่อกู้โลกนี้กลับมา เพื่อนผมต้องจ่ายเงินถึง 300 เลยนะ ดังนั้นช่วยกดไลค์กันเยอะๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ผมเข้ามาแล้วครับเนี่ย เข้ามาก็ฝนตกเลยป้าไม่ใช่ไอ้นี่คืออะไรวะ
กดเข้าแล้ว ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
เอออันนี้คืออะไรดีวะเอาไปทำอะไร
เอาไว้ฆ่าโกเลม แบบแมนนวลไม่รู้อ่ะ
นวล
แล้วตัวกูมีอะไรบ้างเนี่ย
ตอนนี้จะสร้างอะไรเปล่า
เราไม่มีฟาร์มเหล็กอย่างนั้นเหรอ
จะสร้างอะไรไว้เปล่า
แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย
โอ้โหปัญญาอ่อนจัดอะชื่อของกูอะโคตรปัญญาอ่อนอะ
สู้ของกูได้ว่าดาบกูเป็นดาบเอ็กคาลิเบอร์อะ <laughs> แล้วทำไมกูเป็นใช้ดาบเหล็กวะ
มึงไม่มีเพชรใช้เหรอแต่ตัวมึงก็ฟูนั่นนะ
ที่ขุด
ทุกอย่างเหล็กหมดยกเว้นดาบคืออะไร แล้วแบบ
แล้วนี่
โอ้หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ที่นอนแบบว่า
อะไรเนี่ย
นี่มันหออ่ะ
แล้วสวัสดีครับอุ๊ย
อะไรอ่ะเราจับวิลเล
นี่มันหอ
เยอะ
เจอร์มาเข้าค่ายเหรอ
เออ
เข้าค่ายปรับทัศนคติ
มี
นี่มาเข้าค่ายซัมเมอร์กันแบบแน่นจัด
ดี
แล้วคืออะไร อันนี้คือเอาไว้แลกของกันเนี่ย ที่มาของ mending เราคืออันนี้เหรอเนี่ย
ๆอันไหนตัวไหนเนี่ย
เออ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่ mending
เชดเมนดิ้งว่ะแล้วชาร์ปเน็ตวีตัวไหนเนี่ย
นี่ตัวนี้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 เลย sharpness V
เฮีย
เอาเรื่อง
เอาเรื่องว่ะ
ไปที่ต่อไปกันดีกว่า
แต่ก่อนเราอ่ะนี่ไงโกเลม
อืม
มาลองใช้ลองทดสอบ เอ้ย กูมีเชือกในตัวพร้อมเลย เอ้ย ทำไม
เอ้ย
ทำอย่างนั้นล่ะ
มันไม่ได้ใช้อย่างงี้เหรอ
ใช้วิถีธรรมชาติเหรอิ
ใช้เชือกส
โอ้โอ เออโอ
มานี่สิ
อ้าวตายแล้วแม่งมันไม่เดินเข้าอ่ะ
จะต้องลาก นี่ อ้าว
อย่างนี้เหรอ
ฝนมันตกอ่ะ
ฝนดันตกอ่ะดิ
เข้ามาสิพ่อหนุ่ม มันไล่ตีที่เบสอ่ะ ฆ่าแบบแมนนวลจริงๆเลยได้ไหมเนี่ย
มันไม่ไล่กูแล้ว
ก็แย่แล้ว ลองให้กูปล่อยมันสิ เฮ้ย
วาย
นั่น นั่น
<laughs> โดนแน่ เอาเป็นว่ามันใช้ค่าโกเลมแล้วกัน เอาเป็นว่ามันใช้ค่าโกเลมแล้วกัน
เออ
เราไปที่ต่อไปกันดีกว่า นั่นอะไรเนี่ย
รีบไปเลย
อันนั้นคืออะไรอ่ะตึกสามชั้นอันนั้นคืออะไรอ่ะ
ไปเลย
3 ชั้น
เออ
นั่นสิ
ไม่เห็นจำได้เลยว่ามีแบบนี้อยู่ด้วย
คืออะไรเอออันนี้คืออะไร
ทำไมเราต้องใช้กระจกสองสีด้วยล่ะ
เออ
ไม่รู้ว่ะ โอ้ ดูดิ
ฟาร์มโอ้ฟาร์ม
เนี่ย
อ๋อ
potato กับแครอท
ขยันขนาดนี้เลยเหรอคือแต่ก่อนเราขยันขนาดนี้เลยเหรอ
แรงงานทาสเหรอ เราสร้างดี
หมายความว่าชั้นหนึ่งคือ potato อีกชั้นหนึ่งคือแครอทเหรอ
ฝีมือการสร้างเราดีกว่าตอนนี้อีกนะเนี่ย
เออวิธีขึ้นไปก็คือโอ้มึงใช้ปีกบินขึ้นไปหรอกเหรอ
นี่กูมี scaffolding ไหนลองขึ้น
ยุคนั้นเรามีกันแล้วเหรอยุคนั้นเรามีอันนี้กันแล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะก็มันอยู่ในตัวกูอ่ะ
แสดงว่ามันก็มีแล้วล่ะ
เอ้ยอย่าผลักสิอ้า
มันก็ไม่มีอะไรคือข้างบนเราก็ไม่รู้จะขึ้นมา
ก็ฟาร์มธรรมดา ไปแล้วเอ้ย
ทำไมถึงตกสองรอบเลยล่ะ
มึงผลักกูอ่ะ
กูอยู่เฉยๆของกูนะเนี่ย
เออ
ไป
เออ
เราไปที่ต่อไปกันดีกว่าครับอันนี้อะไร
อะไรวะเนี่ย
ทางเข้าอะไรครับเนี่ยทำไมอ้อย
กู
อ้าวแล้วมึงไปไหนกันเนี่ย
มันเยอะขนาดนี้
ไล่อ้อยจัดอะเออ
ทำไม
ก็รู้อยู่ก็รู้อยู่
นี่คือแหล่งหาเงินเราเหรอเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เราเล่นอะไรกันครับเนี่ย
หยุดดิ
เรียนไป
เฮ้ยบ้านใครนี่
เชี่ย
ในบ้านใครครับเนี่ยมันเท่ขนาดนี้วะ มึงดูดิเตียงแม่งรองเตียงด้วยเพชรอ่ะเพื่อน
นี่อะไร ฮะ
ดูดิ
ไหนวะ
ดู
ไอ้เหี้ยลองเตียงด้วยเพชร
<laughs> เก่งเกิน
บ้าจัดอ่ะโอ้โหแล้วเขามีไข่มังกรเก็บไว้คนเดียวด้วยนะบ้านใครครับเนี่ย
เออ มี diamond อยู่45อันฉกเลยดีมั้ง
เจ๊
เท่าไหร่นะ
45
45
โหมันต้องรวยขนาด
มันบ้านใครกันแน่เนี่ยอันเนี้ย
นี้เอามาลองเพชรอะ
แต่จัดของไว้ดีอยู่นะประตูแบบดูประตูโคตรชีคอะดูดิประตู Nether เฮ้ยมันมีทางเข้าไปหลังประตู Nether ทีละคนทีละคน อันนี้อะไรอะโต๊ะ enchant โหใครทำวะทำไมคุ้นๆเหมือนจะเป็นกูเลยวะ
อ๋อห้องเอนทาน
เฮ้ย
แบบไอเดียแหลมๆอย่างเงี้ยเหมือนจะเป็นกูเลย บ้านกูก็สวยอยู่นะเอาจริง
ไอ้ไฟที่โดนจุดตรงนี้ปกติไหมเนี่ยอันนี้คือถูกแล้วปะเนี่ย
ถูกมันเป็น netherrack ไง
และเกาะทองตรงนี้นะฮะ
แน่นอนครับ เอ้ยมันมีทางลงอันนี้ด้วยนี่โอ้ฟาร์ม
อ๋อ
กูทดสอบ
เย
เฮ้ย็
ด นี่ตัวฉันใน5 ปีก่อนมันทำอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยตอนนี้ทำไม่ได้นะนึกไม่ออกเลยอะแล้วเราเอาไปเอากระดูกมาจากไหนอะถ้าเราไม่ได้แบบว่า
เยี่ย คง ฟาร์ม EXP สักอย่างแล้วมั้งฟาร์ม skeleton
เออ
เราลองไปเข้า Nether ดูไหมมันต้องมี something สิ Nether อะ
มันต้องมีอะไรว้าวแน่ๆอะ
มีบ้านกูอยู่เองอะใน Nether อะ
เฮ้ยเข้ามาเป็นอะไรเนี่ยทำไมมี
เหรอ
ไม่ใช่
Nether portal ต่อกันเลยล่ะ
เฮ้ยทำไมรู้สึกเหมือนเริ่มคุ้นละเห็น Nether เพราะสองอันต่อกันเริ่มคุ้นละ
MusikSoLucKy Home นี่ไงอะนี่ไงอะ
Music Zone อ้าวมันแสดงว่าเมื่อกี้บ้านผมดิ
อ๋อ
แล้วอันนี้อะไรแล้วอันนี้อะไร นะ
อันนี้ไม่มีเขียนนี่
เชื่อไหมว่าอันเนี้ยเป็นฟาร์มสเกลเชื่อปะ
อุ๊ยตกอ่ะ
ค่อนข้างเชื่อ
ขอบล็อกหน่อยเดี๋ยวมีบล็อกปะ
อ๋อแบบครับมันแบบจำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ไปไหน นี่มีทางนี้ด้วย ไปแต่เข้าอันนี้ก่อน
เข้านี้ก่อนเข้านี้ก่อน
อันนี้ก่อน โคตรคิดถึงอะเอาดิ
เออ
อืม
ยุคโควิดอะเนาะ
อันนี้อะไร
ยุคเรียนออนไลน์เอางี้ดีกว่า
นี่ไงอะ อะ
อ๋อฟาร์ม EXP ไง
นี่ไงกระดูก
ฟาร์มสเกล
นี่ไงกระดูก และนี่ไงสเกล
เออ
เออ ไหนขอดูงานหน่อยดิ ทำไมมันมาเร็วกว่าที่กูทำล่าสุดวะเนี่ย
แล้วนี้คือคันโยกอะไรอ่ะ
น่าจะแบบว่า
ไม่มีอะไรอ่ะวางไว้เฉยๆ
ไม่มีอะไรเลยกูกำลังจะมโนเลยนะ
โอเคครับไปที่อื่นต่อเลยกันมันก็แค่ฟาร์ม
ก็มีแค่นี้แหล้วเนาะแล้วก็โอเคกลับไปบ้านนี่สิ
ครับแสดงว่าแบบ spawner มันอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละ ก็เลยทำประตูอย่างนี้เพื่อความสะดวกเฮ้ยไม่นี่มันมี portal นู้นมันมี portal นู้น
ทางนี้ มีทางนี้
อีกอันเหรอ
มีทางนี้อีก
เออทางนี้ทางนี้ อาจจะมี fortress แต่เราไม่รู้เอ้ยทำไมมันมีประตูเอ้ย นี่ไงบ้านมึงทิเบต
ทิเบตบ้านทิเบตมีวัวด้วย
เออสวัสดีจ้า
มีวัวเฝ้าประตู
ไหนขอส่องหน่อยบ้านทิเบต
แล้วมีรางคืออะไรอ่ะอันนี้คือกันตัวอะไรออกมาเหรอ
นั่นดิ
ไอ้นี่เปล่ากันเดินเฮ้ย
กันวัว
เฮ้ยที่ไหนเนี่ย
น่าจะบ้านกูแหละทรงเนี้ย
โอ้โห
โอ้ใหญ่จังวะ
รกๆอะลงแบบทรงบ้านใต้ดินอะ
โห enchant book แบบว่า
โอ้ยแล้วทำไมเพชร52
เละเทะอะ
เมตร What the fuck มีเตาเผาอัตโนมัติ
ไม่รู้จะทำไว้ทำไมเอาดีไอ้เหี้ยตาหัวเดี๋ยวไปโคตรปัญญาอ่อน
และนี่อะไร ฮะ อันนี้อะไรอะ
มันน่าจะ มันคือทางลงมาจากด้านบนกูจำได้
รอ
อ๋อ
ทางลับเหรอเฮ้ย
แล้วทางขึ้นอยู่ไหนดีกว่าอันนี้เหรอ
มันอยู่ใต้
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่ทางขึ้นเดี๋ยวกูขอลองคนแรก
มันใช้งานได้เว้ยกูจำได้ว่ามันใช้งานได้
เย้แค่
เฮีย ลองใช้บ้างขอลองใช้บ้าง
เฮ้ย บ้านมึงไฮเทคจะเอา
เอ้า
อ้าวติด
ตามยืนดีๆด
เอาใหม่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 
ิ
มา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 
เออ
เฮียไอ้มึงตีกูทำไมเนี่ยมึงทำทำไมเนี่ย
ก็ไม่ใช่แหละ
<laughs>
ไปด้วย เย่
เอ้ย
เฮ้ยเอ้ย
มันมาโผล่บ้านมึงเหรอ เชี่ยทำไมบ้านมึงแบบว่ามันไฮเทคจังวะ
modern ไงยุค modern นี่ตรงนี้ไม่ใช่ควอนะครับอันนี้ snow ครับ
โอ้โหแต่มันเหมือนเป๊ะเลยอะ
โอ้โห
เฮ้ย
มาทองอะ
เออ
หาที่นอนด่วนเลยหา
แฟนทอม
มึงมาทุกที่จริงๆนะ
ที่นอนด่วนเลย หาที่นอนด่วนเลย ทำไมมีเตียงเดียวล่ะ
มันมีเตียงเดียวเว้ย
กับบ้านทิเบตนี่นะ
งั้นเราอย่าไปกลัวมันแล้วก็ทืบมันดีกว่า เพื่อให้คลิปนี้ดำเนินต่อไปได้นะอ้าวมันไปไหนแล้วล่ะ
หามันสู้มันเลย
เอา
อ้าวพอง้างธนูแล้วหายเรากลับลงไปใต้ดินไหม
เอา มันหายไปแล้ว
อ๋อ
มันกลับลงใต้ดินทางไหนอะไอ้นี่แน่นอน
มึงให้กูเดาปะล่ะ
แน่นอนอะภาพนี้แน่นอนอะ
ฮ่าฮ่า
ชัด
อ๋อ
แล้วทำไมต้องมีตู้ปลา
นี่มีปลาไง
มีปุ่มให้กดด้วย
ก็มีปลา
อ๋อ
ในปุ่ม
กูกดปุ่มแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ๋อปุ่มอยู่ใต้โต๊ะ
นี่ไง
อ๋อ
เอา
ต้องกดแล้วลงเร็วๆ
นี่ไงอ่ะ
แล้วก็ลงมาใต้บ้านแค่นี้มีแค่นี้แหละ
แล้วนี้อะไร อันนี้อะไร
เฮ้ยเฮ้ยมีอีกมีอีกนี่ประตูแบบว่าอย่างเท่อย่างเฟี้ยว
ไม่มีอะไร เออนี่ไงกูจำได้แล้ว
อ๋อ
เย็ดเค
เอา
เนี่ย
กูไปด้วยสิ
เฮ้ย อ้อยใต้ดินเหรอ
เออ
โอ้โหก็เพียบเลย My God
อ๋อ
ทำไมตอนนี้เราทำแบบนี้ไม่ได้วะ
เลยทำไมตอนนี้แบบว่า Nether Wart
โอ้ Nether wart
ฮะ
ไม่รู้ทำไปทำไมอะ Nether Wart ทำไปทำไม
เฮ้ยเพื่อนโอ้โหนี่มันทำฟาร์ม Nether Wart แจ่มๆเลยนี่เฮ้ยมีส่งรถไปเก็บอัตโนมัติด้วยเหรอ
คืออะไรอะ
แล้วมันทำงานยังไงอะ
กูว่า
ปุ่ม
ก็คือกดปุ่มนี้เหรอ
มันน่าจะต้องวางด้วยมือแหละมันน่าจะต้องวางด้วยมือ
กดปุ่มกดปุ่มก็คือวางแล้วกดปุ่มปุ๊บ แล้วไอ้รถก็จะวิ่งกลับไปเก็บของให้เราเองเฟี้ยวอยู่ ตอนนั้นเราทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อ่ะ กูปลูกพืชให้อะ
แล้วนี่ไงเจอที่มาของวัวแล้ว
ไหนวัว
นี่แหละ ก็คือถ้าจะไม่ผิดนะน่าจะกดปุ่มแล้วให้มันลอยขึ้นบ้านแล้วก็แบบเอาข้าวมาให้มันกิน
ใช่เหรอ
เออแล้วพอแบบจำนวน
แล้วมันจะ
แล้วพอมันเบียดกันเยอะๆมันก็จะตายเองไง
คือเออคือมันเบียดตายอะใช่แต่มันไม่ย่างอะดิเนี่ย
เออมันไม่ย่าง
ที่มันไม่ดี
เออแต่ว่ามันก็ต้องทำวิธีนี้หรือเปล่าวัวมันไม่ใช่ไก่อะ
เออ
แล้วอันนี้อะไรอันนี้ฟาร์มข้าว
ทำข้าว
ฟาร์มข้าวส่วนตัวเลยเหรอหมดแล้วหมดแล้วไปเราไปต่อที่บ้านคนอื่นกันต่อดีกว่า
กูว่ามันยังไม่หมดหรอกเชื่อกู
ยังไม่หมดอีกเหรอแล้วนี่อะไร
จำได้กูจำได้
โอ้โห speed
นี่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 กูจำได้เอ๊ะเข้าไป ห้องนี้ห้องนี้
เฮ้ยมึงสร้างอะไรเนี่ย
เฮ้ยอ๋อ
เฮ้ย เชี่ย
ไอ้เหี้ยคือโอ้โฮ
เฮ้ย โอ้ my god
ห้องชุดไอรอนแมน
ไอรอนแมนเบียวสมัยเบียวไอรอนแมน
เฮ้ย เฮ้ยก็เท่อะ
ห้องชุดไอรอนแมนครับ
แต่ไม่มีชุด
เฮ้ยคัน5 ปีก่อนเรามันเซียน Minecraft กันขนาดนี้เลยเหรอ
เออมึงดูตอนนี้ดิ
โอ้โห
น้ำลายยืด อะ
เฮ้ย โห
ดีเว้ย
โคตรเท่อะอันนี้ไฮไลท์จัดอะเท่จัดเลย
เก่งอย่างโคตรอ่ะเนี่ย
เจ๋งอย่างโคตรจริงไป
กูว่าน่าเจ๋งสุดละ
นี่ปุ่มทำไมต้องทำปุ่มลับด้วยวะ
ไม่รู้ว่ะ
ออกมาครับออกมา ไปต่อที่อื่นดีกว่า แต่ชอบอะชอบไอ
คนนี้เธอ
มึงต้องไปรื้อฟื้นวิธีทำไอ้เมื่อกี้แหละที่โชว์ชุดเกราะเฟี้ยวๆอะ อ่ะมึงขึ้นก่อนเลยอะ
มึงให้เรามีเหล็กใช้ให้เรามีเหล็กใช้ให้พอก่อนตอนเนี้ย
เออ
<laughs>
ดีพี่ นี่น้องหมา
ประตูแม่งเปิดอย่างเฟี้ยวอะ
อืม
เอ้า กูติด
เอา
อ้าวทำไมถึงมีแค่ประตูที่เปิดล่ะ
โคตรเท่แล้วมันปิดพอดีเป๊ะอะเฮ้ย
เออ
มันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมกูจำไม่เห็นได้ว่าบ้านกูอยู่ไหนอ๋อทุกที่คือบ้านกูเพราะว่าทุกที่มีเบอร์รี่ยังไงล่ะ
หมา อ๋อ
โอเค
โอ้ย
เบอร์ที่ไหนมีเบอร์รี่คือที่นั่นคือบ้านไอ้ปาล์มนั่นเองมันมีใครแบบสร้างบ้านไว้ใต้น้ำอะไรเพราะว่าทำไมมันคุ้นๆเหมือนมีคนสร้างบ้านไว้ใต้น้ำ
เออ เออเออดิใช่ไหม
นี่เดี๋ยว
แถวแถวนี้แหละแถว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 นี้แหละรู้สึกได้
จำไม่เห็นได้เลย
กูคุ้นๆว่ามันมี
ดูสภาพหมู่บ้านนี้ดิ
แบบ เหมือนผ่านสงครามอะ
ใครเขาเล่นอะไรกันเนี่ย เนี่ยรู้สึกจะแม่น้ำตรงนี้ไงเจอแล้ว
ไหน
อะไรอะ
บ้าน บ้าน
บ้านใคร
เหมือนจะ
ไอ้เชี่ยจำได้ละกูจำได้ละกูจำได้ละ
เหมือนจะ เหมือนจะบ้านไอ้นั่น มีแค่เนี้ยเหรอ
ใคร เฮ้ย
โอเค บ้านมึงปะเนี่ยปาล์ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ของกูแน่
บ้านไอ้นั่นบ้านไอ้โตหรือเปล่าคุ้นๆ
ใช่มันมีตัวใช้ skin จระเข้อะไอ้สัส
<laughs> เนี่ยปลาแซลมอนเนี่ย
แล้วก็ <unintelligible>
โหโคตร โอ้โห5 ปีแล้วเนี่ยจากตอนนั้นอะ
โอ้ my god ว่าแล้วก็ปลูกเบอร์รี่ไปเลยดีกว่า
อ๋อปลูกอีกแล้วเบอร์รี่
อ่ะ
หมู่บ้านนี้ก็เฮ้ยนั่นบ้านใครวะ
ไปต่อ
ไหนอะ
นั่น
สีส้มๆมาเหรอ
เออทำไมเขาไปสร้างอยู่บนเขาเท่จังวะ
หลังเขาจัดอะ
นั่นเลย
แล้วนี่อะไรเนี่ยนี่รูอะไรเนี่ย
เออ
รู้อะไรวะ
น่าจะลงเหมืองธรรมดาไม่น่ามีอะไรแล้วนี่อะไรเนี่ยบ้านใครเขาสร้างเขาเนี่ย
ใช่บ้านเหรออันเนี่ย
เอออันนี้เหมือนแบบเศษดินอะ <chuckles>
<laughs>
เฮ้ยมันบ้านจริงบ้านจริง
อ๋อมันน่าจะมีคนเคยแกล้งกันตรงนี้แน่
<laughs> แกล้งกันยังไงอ่ะอันเนี้ยเอ้ย
ๆฮะ
เฮ้ย
บ้าน
ฮะ
เฮ้ย
มันมีบ้านอยู่ข้างใต้นี้จริงๆครับ
นี่บ้านหรือกองขยะ
เฮ้ย
โอ้โห
มึงสร้างบ้าน อย่างน้อยลงไปใต้ดินใช้หินหน่อยก็ได้นี่
อันนี้ เรียกว่าอะไรเนี่ยรูกระต่ายเหรอแรบบิทโฮเหรอ
แล้วบิดโฮ แล้วต่อไปอันนี้ปะเนี่ยข้างๆเป็นไอ้นี่ปะเนี่ยทางลงเหมืองปะเนี่ย
เออ
เออใช่เลย
ข้างล่างมีโต๊ะคราฟด้วยวะอย่าบอกนะ
นี่มันซากอารยธรรมของใครครับเนี่ยโอ้ยจำไม่ได้แล้วตอนนั้นเล่นกันกี่คนอะ
เออ
เออ
จำได้แต่จำได้ว่าแบบโอ้โหบ้าอยู่อะบ้าอยู่2 เกมอะมีเกมนี้กับ
บ้าดิอ้าว
Valorant อะ
ไปบ้านส้มบ้านส้มต่อบ้านส้ม
มา
ไปครับไปครับ
เห็นมานานแล้วบ้านส้มนี่ เฮ้ยเสานั้นเสาอะไรอ่ะ
เด่นจัดอะ แถวไหน
ข้างๆบ้านทิเบตอ่ะ
ไอ้นี่ไงใบบินไว้
เอาไว้บินไงเอาไว้
อ๋
landing
ออกตัว
อ
ที่ออกตัวแล้วทำไมแถวนี้บ้านใครเขาหลุม creeper เพียบเลยอะ
ไปหลุมกันเยอะจังวะ
โอ้โห
<laughs> โอ้
เจ้าของบ้านพี่
ไม่หลุม
ผ่านสงครามมาจริงๆอ่ะบ้านเนี่ยโอ้ my god
มีป้ายด้วยเหรออันนี้บ้านใคร
ป้ายเหรอมีป้ายเขียนว่าอะไร
เลี้ยงลาไว้ด้วย
อ๋อ
แล้วก็ของ
เออถึงเป็นลาแต่ไม่ใช่ม้าล่ะ
แล้วก็ที่ขุดที่ใช้โคตรคุ้ม
โอ้โห
<chuckles> สมบุกสมบันสุดๆ
โอ้โห
พี่เก๋ใจคุ้มจัดอะ
Efficiency
โอ้โฮแล้วใช้อีกครั้งเดียวแตกอะอะ
Unbreaking เออ
ก็ดูเอา
คือแบบรอหาเอาอะไรนะ
จริง
ไอเทียมไมดิ้งอ่ะ
นี่โอ้โหที่ มุมวิวบ้านพี่แกก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ยถึงจะเห็นหมู่บ้านซากหมู่บ้านตรงนั้นก็เหอะ
คือแบบ
เออ
มีแต่ซากแล้วอะหมู่บ้านตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยมีชั้นต่อไปด้วยเหรอ
ปลูกข้าวมึงปลูกกันทุกที่เลยเหรอ
เออนั่นดิ
แม้แต่บนบ้านหลังคาบ้านก็ปลูกกันเหรอ
เมืองไทยเนาะ
ปลูกข้าว
มีน้ำในนาเอ้ย
น้ำมีปลา
ผู้เหี้ยนะ
ในน้ำมีนา what the fuck
เออ ในน้ำมีปลา
นี่มึงดูวิวห้องนอนนี่
เชี่ยโอ้ย
อืม
แล้วก็หลุม
แล้วก็หลุม
หนึ่ง หลุมสองหลุมสาม
<laughs>
หลุมสี่ สี่หลุมเลยเหรอครับโอ้
หลุมอะ
เจ้าของบ้านหลังนี้น่าจะไม่ถูกกับ
อะไรดีวะ
creeper เท่าไหร่
<chuckles>
พี่ออม <laughs>
ไปดีกว่า
เหมือนแบบปักทอนแล้วก็แบบลืมปักตรงนั้นปักลืมปักตรงเนี้ยเต็มไปหมดอะไร
เหมือน แบบว่าเหมือนออกจากบ้านมาเหมือนผ่านไอเนี่ย เหมือนผ่านสงครามอ่ะนี่มากลับมาที่หมู่บ้านกลับมาที่หมู่บ้านแล้วอันนี้ป่าปลูกมือ
หลุมโคตรเยอะ นี่ยังสร้างไม่เสร็จเลย
มันสร้างไม่เสร็จหรือมันโดนซาโบทาจ
บ้าน
เอาดีๆ
<laughs> ธรรมดา
สร้างไม่เสร็จสร้างไม่เสร็จหรอกถ้า sabotage มันน่าจะเละกว่านี้
แต่ว่าวาง layout ดีอยู่
อันนี้กำลังอะไรทำกระจก
under development รอช่างทำหลังคาอยู่อันเนี้ย
โอ้โหแล้วแบบยังมีอะไรทำเอามึงดูเลยนะมีทรายอ่ะ
ยังมีทรายอยู่เลยเออกำลังทำกระจกอยู่เลยอะ
โอ้โห
กูเห็นภาพเลยอ่ะแบบใครสักคนหนึ่งกำลังแบบ สร้างบ้านเนี่ย
<laughs> สร้างอะไรคืออะไรอ่ะ <laughs>
โอ้โห
สร้างมันโหดร้ายจังอ่ะสร้างกันเนี้ย
อันนี้น่าจะผ่านสงครามมา
<laughs>
เหมือนโดนไฟไหม้อ่ะ
หมู่บ้านนี้มันแบบว่าถูกทอดทิ้งอ่ะเฮ้ยแล้วดูที่อันนี้ไงที่มึงน่าจะใช้ปั๊มหิมะไว้สร้างบ้านมึงปะ
อะไร เออเออเนี่ย
อ๋อ
แล้วมันหายไปไหนแล้วมันน่าจะ
น่าจะไปแล้วน่าสร้างบ้านเสร็จมันก็น่าจะหมดประโยชน์ไอ้หมอนี่
ดาว
อืมกับดาว
อันเนี้ยมึงคิดว่าในนี้มีบ้านมีคนแบบสิงอยู่ปะ
มีป้ายอ่ะแต่ป้ายไม่มีอะไร
แล้วนี่รูอะไรเนี่ยทำไมมันเหมือนเคยมีตัวอะไรอยู่ตรงนี้
เหมือน เป็นโดนขังอะไรสักอย่างเว้ย
เหมือนจะมีคนเคยมาสิงที่นี่จริงๆว่ะ
น่าจะยุคแรกอ่ะยังเป็นหินอยู่เลยนะ
อืม
บ้านที่ทุกคน
มีของ
เฮ้ย
เติบโตอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไร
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 กูเห็นฟาร์มเบอร์รี่
เฮ้ยนี่มันบ้านมึงนี่ตาม
ฮะ เออ
ใช่เหรอ
บ้านมึงเหรอเนี่ย
กูไม่เห็นจำได้เลยว่ามีบ้านแบบนี้
โอ้โหอันนี้อะไร
แล้วทำไมตรงนี้ต้องมี
นี่ไงอ่ะ
ใบไม้วางอยู่ล่ะ
อ่ะอ่ะ
กูรู้แล้ว
แต่ฟาร์มเบอร์รี่ของกูแน่นอนการันตีเลยการันตีเลย
กูรู้แล้ว เนี่ยใช่เลย
สามนี่
คืออะไรอะเอ้ย
นี่ไง
ฟาร์มจริงด้วย
บ้านมึงเลยเนี่ยโอ้โห
ไม่เห็นจำได้เลยวะ
โอ้โหรูอะไร
นี่คืออะไรอะ
เบอร์รี่อยู่บนบ้านมึงขนาดนั้นมึงจำไม่ได้เหรอ
เนี้ย
แต่เบอร์รี่เนี่ยชัดมากว่าแบบว่ากูทำได้แน่มันไม่มีคนอื่นทำอะรูนี้รูอะไรอะ
นี่บ้านมึง โอ้โหบ้านมึงไม่ cozy เลยเพื่อนนี่บ้านนี่เรียกว่าบ้านได้เหรอ
เหมือนเป็นรูอะ
นึกไม่ออกเลยนะเนี่ย
มันเรียกว่าบ้านได้จริงๆเหรอครับ
เป็นรู
อันนี้กูทำเหมืองหรือเปล่าข้างตรงเนี้ยไม่น่าใช่บ้านนะน่าจะเป็นเหมืองนะ
มันก็แค่เหมืองเฉยๆอ่ะบ้านมันยังไม่เสร็จด้วยซ้ำอ่ะเฮ้ยเฮ้ยกูเห็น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 
ไม่มีอะไร เป็นไร
ต้นไม้ตรงนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบแรนดอมว่ะดูดิ
เห็นเลย เฮ้ย
มึงโดนนี่ซาร่าผีบอก
เอ้ย เอ้ยอันนี้เริ่มคุ้นแล้วอันนี้เริ่มคุ้นแล้วต้นไม้นี้เริ่มคุ้นแล้วกูเริ่มคุ้นแล้วต้นไม้เนี่ย
กูว่าเมื่อกี้ไม่ใช่บ้านมึงเว้ยเมื่อกี้มันแค่รูลงหลุมเฉยๆเอ้ยรูลงไป
บอกควายเหรอ
รูไปฟาร์มแร่เฉยๆไอ้ไหนแม่นี่ขัดขวางการทำคลิปกูจริงๆเลยนี่
ต้นไม้
แถวนี้แหละ
ปีนขึ้นได้เนี่ยเดี๋ยวกูพาขึ้นเลยเมื่อกี้กูเห็นทางขึ้นอยู่
นี่ ทางขึ้นอยู่
นี่ไงอ่ะ
เออ
นี่
คือนี่
เหี้ย
บ้านต้นไม้โอ้โห
ทำบ้านต้นไม้หรอกเหรอวะทำไมไม่เห็นเอ้าโหความทรงจำกู
นี่ไง
5 ปี
ไม่มีเหลือละ
มีเพชร7 เม็ดโอ้โห
โอ้โห
ดาบ มึงกระจี้มากเลยเพื่อน
อืม
กะจี อุ๊ย
สโนว์บอลด้วยเหรอเก็บไว้ทำไมวะเนี่ยสโนว์บอล
คำนี้มันก็กลับมากะจี
โอ้ยกลับมาเล่นเซิร์ฟเก่าก็ต้องนึกถึงกรรมเก่าๆหรือเปล่า
โอ้ย
กะจ
นี่แล้วดูวิวยอดบ้านเขาเรียกอะไรวิว
ี
rooftop
เออ
เฮ้ย
กูว่า
เอ้ยเอ้ยข้างหลัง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 
ต้องนอนจริงๆแล้วกูว่าต้องนอนจริงๆแล้วเฮ้ยเราก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน <laughs> หมายถึงหมู่บ้านเนี้ย
ไป
ดูดิแม้กระทั่งบ้านหลังนี้ก็ หลังคาก็ไม่เหลือ
บ้านหลังนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จบ้านหลังนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จในบ้านใครเนี่ย
แต่บอกเลยว่า taste มึงแย่มากเลยอะใครสร้างเนี่ย
ไฮโซจัดอะใช้หินนั่นแหละหินเผาอะไฮโซจัดอะ
taste แบบว่า
ไอ้ตาล
taste มึงแย่มากเลยบ้านใครเนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมี Easter egg มี
เออ
Easter egg
Easter egg Easter egg
กูเจอ Easter egg
Easter egg อะ
เนี่ย
Easter egg อะไรฮะ
congratulation you found Easter egg เนี่ย
เหมือนแบบเหมือนเราหรือใครสักคน
เออ แถบ แถบอะไรวะรู้สึกเหมือนจะเป็นแถบอะไรสักอย่างไง
แถบ ฟักออฟ
มึงลองเดินโง่ๆไปดิมึงลองเดินโง่ๆ
โอ้โหไม่
Fuck off
เลยดิ
Fuck off ไหม Oh my god โอ้โหใครทำไว้เนี่ย
อ่ะ
โอ้โหแต่มันไม่มีไอ้นี่แล้วนี่ มันไม่ตายข้างใต้มีอะไรไหม
ตาย ไม่มีเอ้ย ไม่มีอะไร
แต่ว่ามีทางมันเหมือนจะมีทางตรงนี้ต้องเอาตัว ชิดหลุมนี้นี่มันมีทางลงมันมีทางลงดีๆไว้เพื่อน มันแบบว่าไอคนที่ทำกับดักนี้ไว้คือแม่งฆ่าเสร็จปุ๊บเก็บของแล้วก็เดินขึ้นอ่ะ
โอ้โฮใครวะ
โอ้โหแล้วลึกซะด้วยนะ
ไม่รู้ทำไมนะกูไม่รู้ทำไมหรอกนะ
เหลี่ยมจัด
ทำไมรู้สึกเหมือนจะเป็นกูเลยวะ
โคตรเกรียนอ่ะ
<laughs> เอ้ยรู้สึก
แล้วอันนั้นอ่ะแล้วนั้นอะไรอันนั้นบ้านใครอันนี้ก็ฟาร์มข้าวอีกแล้วเดี๋ยวเจอไม่ว่าจะที่ไหนที่ไหนก็โดนจับเป็นแรงงานทาสตลอดไอ้นี่ทำหลังคาจากหินนี้อีกแล้ว
เวทอะ ประตูเหล็ก ประตูเหล็กด้วย
โอ้
โอ้โห
แล้วดูดิสร้างบ้านเหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะ
ชีวิต
โอ้โฮมีแต่ไม้
มันมีอยู่แค่นี้เองเหรอชีวิตอะเอ้ยอันนี้มีรูด้วยคืออะไรอะ
<laughs>
ก็คือประตูไม่เข้าออกลำบากถูกป่ะล่ะก็เลยทำรูไว้
น่าจะมีแบบว่าการต่อสู้กันที่บ้านนี้เกิดขึ้นอ่ะเอาจริงๆนะ มึงเห็น scoreboard ข้างล่างไหมล่ะเอ้ยข้างขวาไหมล่ะมันมีคิวอ่ะมึงว่าไงวะ
เออมีคำว่าคิว <laughs> มันต้องใช่แน่
ทำไมมันถึงไม่เป็น Dead อะทำไมมันถึงเป็นคิว
อันนี้อะไรเนี่ยมีกำแพงอะไรไซต์ก่อสร้างอ่ะเฮ้ย อะไรเนี่ย
ฉลาม
ๆอ๋อสลามช้างอ๋ออ๋อเดี๋ยวอันนี้นึกออกอันนี้กูนึกออกอันนี้กูนึกออกอันนี้กูนึกออก
อ๋อ กูจำได้แล้ว มึงรู้ไหมทำไมมันมี2อันกูจำได้
โอ้
<laughs>
สลามช้างโอ้โห เราต้องนั่งขุดกันขนาดไหนวะน่ะตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นขุดบ้าจัดอะแบบว่า
ตอนนั้นน่าจะแบบว่านั่งเปิดคาบเคมีแล้วก็ขุดไปด้วยอ่ะ
แต่กูจำได้ว่าสลามช้างอันแรกมันใช้ไม่ได้ก็เลยต้องเปิดที่สอง
เออ
โอ้โห
เออ
กล่องโอ้โห
หินใช้ได้ทั้งชาติ
โคตรเยอะ อันนี้น่าจะใช้ได้อันเมื่อกี้น่าจะใช้ไม่เอ้ย
จริง
อ้า โอ้ยทำไมนี้อ่ะโอ้โหแล้ววิยังกายอะ
เราไปใช้ทางลงแบบว่าดีๆกันดีกว่า
แล้วจะทำลิฟต์ลงทำไมวะในเมื่อมันโดด
ในเมื่อมันโดดลงมันเร็วกว่า
คนทำเขาเอ๋อเปล่าวะ
นั่นสิเนาะ
นั่นนี่ไงอันนี้ AFK รอสลับเกิด
อืม
เชีย
แต่
ระหว่างแค่ไหนก็
นี่นั่นทางขึ้นทางขึ้นทางขึ้นพวกเราก็บ้ากันเหมือนกัน
อ่ะเหรอ
เร็ว
นะเนี่ย
บ้าจัดอะ
นั่งขุดเอ้ย
ธนู
ธนู
เอ้ยธนู ไม่ใช่ของกูอ่ะกูโดนแล้วมันไม่โดนปิงอ่ะ
กูไม่โดนเหมือนกัน
เอ้ยเสียงมันขึ้นอ่ะของใครวะ
เออ
ฮะ เสียงมันคือของมึงดิ
อ๋อ
ก็ของกูดิ เอา
มึงยิงทิ้งไว้เมื่อไหร่เนี่ย
ธนูกูเหรอ
สารเลวมาก
อย่าบอกนะว่ามึงยิงทิ้งไว้ตั้งแบบ
<laughs> ธนูนี้อายุ5 ปีเศษๆเลยนะเนี่ยตรงนี้เอ้ยโอ้ยอะไรวะน่ะ
5 ปี
ตรงนี้ก็โอ้โหป่าอ้อยอีกแล้ว
โอ้โฮ
โอ้โหบ่อน้ำทั้งบ่อนี้มีอ้อย <laughs> นี่แหละแหล่งทำไมถึงมีเสื้อกอเพชรและธนู
สุดจะทน
mending โอ้เดี๋ยวมันโอ้ มันใหญ่กว่าที่กู
กูบอก
โอ้โ
คิดไว้อีกนะ
แล้ว
ห
เนี่ย
กูบอกแล้วมันมาถึงนี่
What the fuck โอ้โห
ส่วนตรงกลางมีตรงกลางมี
อะไรแบบนี้อ่ะ
ยังมีหย่อมข้าวอยู่ตรงนี้อีกเหรออัน
ทุ่ง
โอ้
นี้อะไร ฟาร์ม monster หรอ
โอ้ไม่ใช่ monster ธรรมดา
creeper ฟาร์ม creeper เราทำฟาร์ม creeper กันเป็นด้วยเหรอเนี่ยอันนี้วงจรอะไรเนี่ย
ฟาร์มคีเปอร์
วงจร
piston
อ๋อนี่ไงมัน นี่ไงปิดไอ้เนี่ย
อ๋อแบบให้มันตกไปตายเองกับแบบไว้ฟาร์มเวล
กับเก็บเอง
เชี่ยกลับไปลองนรกปะล่ะมันมีประตูที่เรายังไม่ได้ไปดูอ่ะ นี่เข้าทางบ้านกูเลย
ไปดิ
ภูมิใจนำเสนอจัดอ่ะ
เฮ้ย อ๋ออันนี้โมเดลเดียวกันเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเพิ่งมาเห็นนะเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้
โอ
อันนี้โมเดล
เห็นไม่ได้
้
เดียวกัน
มาดูปะเนี่ยโอ้โห
ไม่มาดูเฮ้ย
แหลกเลยอ่ะเมื่อกี้เดินเข้ามา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยหยุดเปิดเบอร์รี่ก่อนน้อง
เฮ้ยมันมีตรงนี้
เฮ้ยนี่อะไร
โอ้
เชี่ย
อะไรอ่ะ
นี่บุรีรัมย์
อ๋
หมาคอกหมา
มาแล้วมั้งน่ะ
อ อ๋
เฮ้ย
มีอะไรเปล่า
อ
เชี่ยกูเก่งเหมือนกันนะเนี่ย โหไอเดียการสร้างกูมันไม่ธรรมดาเอาจริงน่าอยู่กว่าบ้านในปาล์มเยอะเลยอะ
เฮ้ย
เออ
ลองไปดูดิประตูที่แบบว่าอยู่ไกลๆอันนั้นมันคือไปไหน
มันมีทางซ้ายด้วยนี่ อันนี้ไปไหน
อันนั้นบ้านมึงปะ เฮ้ยไม่ใช่บ้านมึงไปอีกทางอันนี้อะไร
ไม่บ้านกูมันอันนั้น
บ้านกูเหรอ
ใช่เหรอ
เอาดี
ทำไมมัน
แค่นี้มึงยังจะทำอีกเหรอ
เออใช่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 
แค่นี้ยังทำ แค่นี้ยังทำประตู Nether กันอีกเหรอมันเดินได้เลยนะเอาจริงอ้าวทำไมมันมาโผล่ประตูที่เบสล่ะ
ก็เป็นคำถามที่ดีนะฮะ
ฮะอันนี้ประตูอะไรอะทำไมทางเดินมันไม่ค่อยปลอดภัยเลยวะ
เดี๋ยวประตูมันพังนี่นะ
กูมี flint and steel มาดูดีกว่าว่ามันพาเราไปชิบหายที่ไหน ทะเลทรายฮะ
ที่ไหนวะเนี่ยบ้านไอ้กิจปะ
มันบ้านใครวะเนี่ย
กูจำสักคนได้ว่าทำบ้านบ้าๆอะไรแถวเนี้ย
เออ แล้วอันนี้อะไรเนี่ยระบบป้องกันตัวเหรอ
แล้วพี่แกมาสร้างสกายโอ้โห
แล้วอันนี้มีประตูอีกอันหนึ่งอีกเหรอ มึงจะมีประตู
ระบบป้องกันตัว
ขออนุญาตสำรวจบ้านก่อนเลย
เฮ้ย
มันก็ดูดิว่าข้างๆมันอะ ไม่มีท็อตไม่มีอะไรเลย
ทำไมพี่แกมากักตัวอะไรไกลจากชาวบ้านเขาจังวะ
ไม่มีอะไรเลยเป็นแค่บ้านโล้น
แล้วมีหลุมด้วย
แล้วทำไมพี่แกเขาอินดี้มาสร้างบ้านอะไรที่นี่วะเนี่ย
ๆอ๋ออ๋อกูว่ากูรู้แล้วว่าทำไมถึงมีระบบป้องกัน รอบๆมีหลุม creeper เต็มเลยเฮียมึงลองดูดีๆดิ
ตรงนี้อันนู้นว่ามีซาก
ก็
ลองดูดีๆดิ
หมู่บ้านวะ
แล้วเราก็จบคลิปด้วยการบินไปจากตรงนี้กันดีกว่า อย่างนี้มัน original กว่า วู้ฮู้
โอ้โห ขยันจัดอะดูดิ
โอเค